สวัสดีครับ วันนี้ nara asset นะครับ พาท่านมาชมที่ดินใกล้สนามบินและหาดไม้ขาวนะครับ เนื้อที่ เจ็ด ไร่ สองร้อยเก้าสิบแปดจุดสอง ตารางวา เจ้าของเสนอขายไว้ที่ราคา หกสิบแปด ล้านสองแสนบาทนะครับ หรือตกราคาไร่ละ เจ็ด ล้านบาทนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ซอยไม้ขาว สิบ หมู่ สี่ ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตนะครับ มีหน้ากว้างติดถนน หนึ่งร้อยสิบห้า เมตรนะครับ มีความลึกโดยเฉลี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร ที่ดินห่างจากหาดไม้ขาว สาม กิโลเมตร ห่างสนามบินนานาชาติภูเก็ต สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ในระยะไม่ไกล สาม กิโลเมตร มีร้านสะดวกซื้อ เซเว่น อีเลฟเว่น mini Big C Super Cheap นะครับ ในระยะไม่เกิน ห้า กิโลเมตร มีโรงแรมหรูหลายแห่ง เช่น JW Mariott Centara นะครับ Maikhao Dream Holiday Inn เป็นต้นนะครับ
ติดตาม Nara ภาษาอังกฤษและจีนได้นะคะ Follow Nara in Thai, English and Chinese language. 关注 Nara 的英文、中文和泰文信息。
ตำบลไม้ขาวอยู่ทางตอนเหนือของเกาะภูเก็ตนะครับ อยู่ระหว่างสนามบินนานาชาติ และอุทยานแห่งชาติสิรินาถนะครับ บรรยากาศโดยรอบยังคงเงียบสงบปลอดภัยไม่วุ่นวายนะครับ นาราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมช่องของ nara asset ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ